องหยุดเบิ่งกันก่อนพี่น้อง ยายสูมาหาเห็ด มาเศร้ามีแห้งค่ะพี่น้อง อยู่ ตะฟังแม่น้ำโดมค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ขึ้นบ่ได้ ซอยแน่ขึ้นบ่ได้
<laughs> ผู้หนึ่งผู้ลงไปตะฟังค่ะพี่น้องมันก็ไล่คาดขึ้นมามึงแน่ล่ะพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
มึงวิถีชีวิตชาวบ้านของเฮาพี่น้องทำมาหากินพี่น้องค่ะ
ขึ้นจังไดเนาะมา
เบิ่งเอาบ้านเอาขึ้นได้บ่เอ้ย
เดี๋ยวสิหา วิธีขึ้นก่อน
<laughs> เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากพี่น้อง มาหาเห็ดกัน สองเอ่ยน้อง เขาป่าเสมอค่ะถ้าฝนบ่ตก ปันใด ป่าหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หน่อหยังมีเบิดพี่น้องค่ะ ใจสูออกมายืนยันตัวตนค่ะพี่น้อง มาเศร้าเมื่อยปู้ มาหาเห็ด ได้หมองละดอกสองดอกมาหาหมองไม่ละค่ะพี่น้อง ไปหาทางป่าอยู่ค่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้นี่กำลังสิได้ค่ะพี่น้องก็เบิ่งเนี่ย เสร็จละ
มันก็ได้ ก็เจ้าเก็บเบิดแต่มื้อเช้า
หัวตะลงมากค่ะพี่น้อง ฟังทั้งอันนี้ฟังทั้งบ้านยายสู้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเพิงอีตัน ยายแล้วขึ้นมาได้แล้วค่ะ อืมลูกยางก่อนพี่น้อง ปุ่น เอาบรรยากาศ ริมโดมมาฝากพี่น้องมาหาอยู่ริมโดมพี่น้อง น้ำไหล ตาตาพี่น้องเอ้ยน้ำกำลังขึ้นค่ะ อาทิตย์มหันอัน ย่านตก <laughs> ย่างแล้วริมตะลิงค่ะพี่น้องค่ะ ใจสู้ยางน้ำลิง ริมตะลิง พี่น้องเอ้ยนี่แหละการ ทำมาหากิน ของหมู่เฮา มาหากินหาอยากในป่าในดงมาหาของป่า ได้หน่อยก็กินได้หลายก็ขายพี่น้อง ได้หน่อยก็กินได้หลายก็ขาย พอได้กินได้ยาค่ะพี่น้อง ว่างเว้นจาก การทำงานในครัวเฮือนเฮา บ่มีงานเฮ็ดเอา ก็มา มาหาพ่อบ่ได้ไปตลาดค่ะพี่น้อง กินของปลามันจะ มีประโยชน์นิดนึง ทานพิษปลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แปลนเบิดพี่น้องเลย ได้สู้ก็มาหาอยู่สิแหละค่ะพี่น้อง มีหลายคนอยู่เขาป่าเขาดงมาบ่เป็น มาคนสองคนเด้ค่ะ พูนข้างหน้าเพิ่นเพิ่นก็มีมึงที่ละป่า ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง บรรยากาศดีดี บ่ค่อยมีสารพิษปานใดดอกพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ ควรลดควรรั่วก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ ใจสู้ออกมามีปฏิสัมพันธ์ค่ะพี่น้อง อันจะ เป่าเบื่อยายสู้เด้อเห็นยายสู้มาเบา แต่เรื่องเฮ็ดในป่าในดงพี่น้อง เบิ่งให้ยายสู้แน่มีปฏิสัมพันธ์ค่ะยายสู้กับเบิ่งให้ขึ้นคือกันล่ะถ้าผู้ใดเลื่อนมาในหนาฟีดพี่น้อง เบิ่งเบิด คลิปโดนๆกับเบิ่งได้พี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ แค่แค่นี้ค่ะคลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องคะอยู่ในป่าคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> อุ้ย